สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติแม่เจ้าหกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารู้จักกับ ทางเลือก ต้นไม้ที่ไว้ทำแนวรั้วแนวบังตาอีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็คือชบาด่างนะครับ ชบาด่างเป็นไม้ที่มีความด่างนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ใบแก่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับพอยอดแตกมาใหม่นะครับก็จะมีสีชมพู สีขาวนะครับแล้วก็ มีความด่างเป็นแบบนี้นะครับ มีดอกด้วยนะครับเวลาออกดอกก็จะเป็นสีบานเย็นนะครับ ชบาด่างนะครับเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะครับอยู่ได้แดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สามารถปลูกเป็นแนวรั้วบ้านได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ ป้องกันคนเข้ามาหรือให้หนาแน่นนะครับให้มันดู ปลอดภัยขึ้นนะครับควรจะ มีลวดหนามนะครับขึงระหว่างที่ปลูกด้วยนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ปลูกสามารถปลูกชิดเรียงกันไปนะครับแล้วก็อยากได้สูงเท่าไหร่แล้วก็ตัดข้างบนนะครับตัดคุมไว้นะครับ เอาก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถทำเป็นแนวรั้วแนวบังตาได้นะครับ เลี้ยงดูไม่ยากนะครับรดน้ำวันละครั้งนะครับ ถ้า ลงพื้นอาจจะรดน้ำได้ห่างขึ้นไปนะครับตอนนี้ผมอยู่ในกระถางนะครับที่ผมขาย ก็จะรดน้ำวันละครั้งนะครับ ปุ๋ยก็สามารถใช้ปุ๋ยทั่วไปได้เลยนะครับเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ศัตรู พืชนี่ส่วนมากจะเป็นเพลี้ยแป้งนะครับที่ชอบมาทำลายมาเกาะ ชบาด่างนะครับ เราสามารถตัดแต่งได้นะครับเพื่อให้มันโปร่งแล้วก็สามารถฉีดสารต่างๆที่ กำจัดแมลงควบคุมแมลงได้นะครับ ถ้าไซส์ในกระถางแบบนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อาจจะซื้อเยอะๆอาจจะราคาถูกกว่านี้นะครับอยู่ที่แหล่งผลิตด้วยนะครับ มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ